สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ แต่ก็เกิดขึ้นจริงในหลาย ๆ ความสัมพันธ์เลย คือเรื่องการนอกใจนะครับทำไมคนรักถึงนอกใจ มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเอ่อนิสัยเจ้าชู้หรืออะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันมักจะมีรากทางจิตวิทยาซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาดูกันครับ จากข้อมูลที่เรามี
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้เอ่อสำคัญมากนะคะ เพราะมันช่วยให้เรามองข้ามการตัดสินไปก่อนว่าใครผิดใครถูก แล้วไปดูที่เอ่อความต้องการจริง ๆ ที่อาจจะไม่ถูกเติมเต็ม หรือบางทีเป็นเรื่องบาดแผลเก่าๆ ปัญหาในความสัมพันธ์ที่ไม่เคยได้คุยกันจริง ๆ จังๆ ค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่เราไปดูดูมาเนี่ย มีประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจอยู่สัก ห้า ด้านนะครับ อย่างแรกก็คือความต้องการทางอารมณ์ที่ไม่เต็ม แล้วก็มีความเบื่อหน่ายหรือการขาดความตื่นเต้นใหม่ๆ ปมในอดีต ความไม่มั่นคงข้างในใจ เรื่องขอบเขตความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ข้อสุดท้ายคือความขัดแย้งที่มันค้างคาใจ ไม่ได้เคลียร์กัน
อืม ค่ะ น่าสนใจทุกประเด็นเลยนะคะ
ลองดูเรื่องแรกก่อนเลยครับ ความต้องการทางอารมณ์ที่ไม่เต็มเนี่ย ที่น่าสนใจคือบ่อยครั้งมันไม่ใช่ว่าไม่มีความรักนะครับ แต่อาจจะเป็นการรับรู้หรือว่าการแสดงออกถึงความรัก ความใส่ใจ การยอมรับอะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการลึกๆข้างใน
ใช่ค่ะ
พอรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ถูกมองเห็น ไม่สำคัญพอในแบบที่อยากได้ มันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างขึ้นมาได้
ประเด็นเรื่องการรับรู้ไม่ตรงกันนี่สำคัญมากเลยค่ะ แล้วมันก็อาจจะเชื่อมไปถึงเรื่องความรู้สึกจำเจได้ด้วยนะคะ คือพอความสัมพันธ์มันเข้าสู่ช่วงที่เอ่อมั่นคง stable แล้วเนี่ย ความตื่นเต้นแบบช่วงแรก ๆ มันก็ลดลงไปเป็นธรรมดา
อือหือ
สมองเราเองก็ตอบสนองต่ออะไรใหม่ ๆ น้อยลงด้วย ทีนี้ถ้าคู่รักไม่ได้เอ่อพยายามเติมสีสัน หรือหาประสบการณ์ใหม่ ๆทำร่วมกันเรื่อยๆ ความคุ้นเคยมากๆ มันก็อาจจะกลายเป็นความเบื่อหน่ายได้ง่าย ๆ เลย
เหมือนกับดักของความมั่นคงเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันทำให้เราโหยหาความรู้สึกวูบวาบจากที่อื่นได้
เอาปัจจัยเรื่องปมในอดีตล่ะครับ อันนี้ส่งผลยังไงบ้างครับ เหมือนกับว่าคนที่อาจจะเคยเอ่อขาดความรู้สึกมั่นคงทางใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่มีคุณค่าพอตั้งแต่เด็กๆ ต่อให้มีความสัมพันธ์ปัจจุบันที่ดีนะ แต่ข้างในลึกๆมันก็ยังรู้สึกว่าโหว่อยู่
อืม ใช่ค่ะ
การนอกใจก็เลยอาจจะกลายเป็นวิธีผิดๆในการพยายามไปเติมตรงนั้น หรือพิสูจน์คุณค่าตัวเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือการไปหาการยอมรับจากข้างนอก เพื่อมากลบความรู้สึกไม่มั่นคงข้างใน ซึ่งมันก็เชื่อมกับอีกประเด็นที่ซับซ้อนเหมือนกัน คือเรื่องขอบเขตความสัมพันธ์นะคะ บางทีสิ่งที่คนหนึงมองว่า เอ้ยนี่นอกใจแล้วนะ เช่น คุยสนิทกับคนอื่นมากไป หรือผูกพันทางใจลึกซึ้ง อีกคนอาจจะมองว่า อืม ก็ยังโอเค ยังอยู่ในกรอบ ไม่ได้มีอะไร
อ๋อเข้าใจครับ คือมองไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ปัญหามันเกิดจากการที่ไม่ได้ตกลง หรือสื่อสารทำความเข้าใจเรื่องขอบเขตนี้ ให้ชัดเจนตั้งแต่แรกๆ มันเลยกลายเป็นพื้นที่สีเทาๆที่เอ่ออันตรายเหมือนกัน
นั่นสินะครับ ความไม่ชัดเจนนี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน แล้วมันก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายได้ด้วย คือเรื่องความขัดแย้งที่ไม่เคยถูกจัดการ บางทีคนเราเลี่ยงที่จะพูดถึงปัญหาหรือความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆ เพราะไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีเรื่อง
อืม ค่ะ
แต่ไอความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจมันก็สะสมไปเรื่อยๆ ข้อมูลก็ชี้ว่าบางทีการนอกใจมันเหมือนเป็นทางหนี จากความสัมพันธ์ที่มันอึดอัด หรือบางทีก็เป็นการแสดงออกถึงความโกรธ ความคับข้องใจแบบเงียบๆก็มีนะครับ
ใช่เลยค่ะ การหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละค่ะ ตัวดีเลย ที่มันมักจะบานปลายกลายเป็นปัญหาใหญ่ การไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง หรือความไม่สบายใจในความสัมพันธ์ สุดท้ายมันก็หาทางระบายออกในรูปแบบอื่น ซึ่งการนอกใจก็เป็นหนึ่งในนั้นได้ค่ะ
อืม พอฟังทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพเลยครับว่าการนอกใจมันซับซ้อนจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อการกระทำทางกายอย่างเดียว แต่มันสะท้อนถึงความเจ็บปวด ความกลัว หรือความต้องการบางอย่าง หรือปัญหาที่อาจจะไม่เคยถูกมองเห็น หรือไม่เคยได้สื่อสารกันในความสัมพันธ์นั้นๆ เลย
เรื่องมันจะแย่ลง หรือสำหรับคนที่กำลังเผชิญเรื่องนี้อยู่การนอกใจที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย การเข้าใจที่มาที่ไปก็อาจจะช่วยให้เอ่อเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น แล้วก็กล้าตัดสินใจเลือกทางเดินที่ดีที่สุดให้ตัวเองได้ การสื่อสารอย่างเปิดอกเปิดใจถึงความต้องการลึกๆ ความเปราะบางของกันและกันคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามที่อยากชวนคิดต่อนะคะ คือนอกจากการทำความเข้าใจสาเหตุของการนอกใจที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่อาจจะท้าทายกว่านั้นก็คือ เราจะสร้างการสื่อสารแล้วความไว้วางใจที่มันแข็งแรงพอ ที่จะเปิดอกคุยกันถึงความต้องการช่องโหว่หรือความเปราะบางต่างๆ เหล่านี้ร่วมกันได้ยังไง ก่อนที่มันจะนำไปสู่จุดแตกหักหรือการนอกใจนะคะ
อืม เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ
การป้องกันแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงตั้งแต่ต้นทาง อาจจะเป็นคำถามที่เราควรให้ความสำคัญมากกว่า การมานั่งวิเคราะห์หาสาเหตุหลังจากที่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วได้ค่ะ